สวัสดีครับ วันนี้วันที่หกของการก่อบ้านดิน วันที่สิบห้าธันวาหกแปดนะครับ วันนี้มาเย็นเลย ตอนเช้ามาเหยียบ มาเหยียบผสมดินไว้แล้วนะครับ แล้วก็ไปทำงานอื่นต่อ ไม่ว่างนะครับ เลยมาว่างตอนเย็น ตอนนี้เวลาห้าโมง เดี๋ยวจะตั้งวงกบอีกสองบานก่อนนะครับ บานเล็กจะไว้ตั้งที่หลัง ให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างสองบานนี้ นี่ตั้งวงกบสองบาน
วันนี้ก็มาเย็นเลยครับ ผมก็กะกะอยู่สักพักนึงครับ แล้วก็เริ่มก่อ มาเย็น ทั้งวันไปเข้าสวนนะครับ เลยไม่มีเวลาว่างครับวันนี้ทำงานทุกอย่างเสร็จก็ห้าโมง ได้มาก่อบ้านดินของเรากันนะครับ บ้านแรกครับผม ไม่ได้ก่อมาสามวันนะครับ เพราะว่าฝนมันตกปล่อยๆ เมฆเยอะมากทำอะไรไม่ได้ครับ วันนี้บรรยากาศปลอดโปร่งนะ แต่ก็มีเมฆอยู่นิดหน่อยครับ ไม่ตกก็ใช้ได้มีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆก็ค่อยๆทำไปครับลัดลัดแล้วก็วัดระดับน้ำบ้านนี้ปรับอยู่หลายรอบ มันเอียงครับ ไทม์แลปของเราก็จะค่อยๆมืดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันหกโมง ผมก็เร่งมือสุดๆแล้ววันนี้ อาจจะมีตกหล่น ไม่ตรงบ้างวะผมว่านะ คิดว่า แต่ก็ จะทำให้มันตรงที่สุด ผมว่าก่อตรงที่เราตั้งฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปก่อฝั่งนู้น กี่แถวแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้นับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ชั้นที่ห้าแล้วนะครับ วันนี้ ชั้นที่ห้า เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะ ผมว่าครึ่งทางของการทำบ้านดิน ใช้อิฐไปกี่ก้อนแล้ว ผมก็ยังไม่ได้รวมเลยนะ ก็ วันนี้เร่งมือสุดๆ ดู ไปเพลินๆนะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ ห่างกันประมาณ สามถึงสี่ นิ้วได้นะครับ ผมก็เอาดิน เติมไปเลย ขี้เกียจ ตัด อิฐดินนะครับ แล้วก็รอให้มันแห้ง อย่างนั้นง่ายกว่า ครับ เริ่มมืดแล้วครับ ภาพในกล้องเนี่ย เริ่มมืดแล้ว ผมก็จะถ่ายคลิป มืดๆให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงมันมืดจริง วันนี้มาช้า
โอ้โห ดึกเลยนะครับวันนี้ หกโมงครึ่งมืดตึ๊บ ผมมาทำตอนห้าโมงนะครับ วันนี้ก่อได้สี่สิบห้าก้อน นี้ตั้งวงกบได้สองอัน อันเล็กยัง อันเล็กอยู่นี่ อยากจะตั้งตรงกลางผม ลังเลอยู่ว่าจะตั้ง ตะแคงแบบนี้ หรือว่า หรือว่าเราจะตั้ง ตรงๆแบบนี้ ดี ลังเลอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าแบบไหนมันจะสวย วันนี้รีบมาทำ เย็น ห้าโมงเลยมืดเลยวันนี้ สี่สิบห้าก้อนนะครับวันนี้ อันนี้กะเอานะครับ กะเอาว่า มันห่างจากฝั่งนู้นเท่าไหร่ กี่ก้อน อันนู้นเหมือนกันครับ ผมกะเอา ไม่เป๊ะหรอก <laughs> โอ้มืดเลย คืบหน้าไปอีกหนึ่งวันนะครับผม สี่สิบห้าก้อน แช่น้ำไว้ โอเคครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้า บรรยากาศมืดจริงๆ